안녕하세요 สวัสดีครับ วันนี้ที่นี่คือพระราชวังเคียงบกกุงเอ่อเป็นพระราชวังหลักของอ่าราชวงศ์โชซอนนะครับอ่าตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่อุณหภูมิก็ติดลบไปเรียบร้อยแล้วขณะนี้กลางวันนะครับ ผมมากับเพื่อนสาวผมที่เธอเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาเยี่ยมผมถึงที่นี่ ผมก็เลยพาเธอมาพระราชวังเคียงบกกุงครับอ่าเมื่อกี้ก็เพิ่งมีพิธีเปลี่ยนเวรทหารไปหนาว <laughs> ก็พอดีมาทันพอดีเขาจะเปลี่ยนเวรทหารกันประมาณสิบโมงก็ใช้เวลาประมาณแค่ยี่สิบนาทีก็เสร็จแล้วตอนนี้ก็คือทหารเขาเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีบางส่วนที่ยืนอยู่เฝ้าอยู่หน้าประตู ก็พิธีนี้ก็เป็นพิธีไม่ไม่น่าจะใช่พิธีโบราณจะเป็นพิธีที่เพิ่งทำขึ้นมาใหม่เพื่อ ดูนักท่องเที่ยวก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้ แล้วก็ได้ได้ถ่ายรูปได้อะไรกัน ตรงนี้จะเป็นประตูประตูใหญ่คือประตูควางฮามุน ควางฮามุนก็คือประตูทางเข้าหลักของพระราชวังแล้วก็ พอเราเลยเขตประตูเข้ามาก็จะเป็นประตูทางเข้า ตำหนักจริงๆแล้ว เสียค่าเข้าประมาณ สามพัน วอนนะครับ ก็จะซื้อตั๋วกันตรงนี้ สามพัน วอนก็เข้าไปชมทั้งตำหนักได้เลยแต่ว่า มันไม่ทันก็เวลาเราน้อยเพื่อนสาวเราจะเช็คเอาท์ที่โรงแรมต้องรีบวิ่งกลับ ถ้าไงเดี๋ยวเราดู หน้าเธอครับ ตอนนี้สภาพเธอเป็นไงบ้าง อ่าทักทายหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ชาวไทยทุกคน
<laughs> วันนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่เกาหลี
<laughs> ที่นี่ที่ไหนครับ
ตำหนักอะไรนะ คุณเพื่อน คุณเพื่อนจำไม่ได้ คุณเพื่อนหนาว
เออหนาวหนาวมากไหมครับ
คุณเพื่อนหนาวมาก
อืมแล้วไปสกีเมื่อวานนี้กับที่นี่อะไรหนาวกว่ากันครับ
สกีไม่หนาวเท่านี้เลย
นะครับโอ
ที่นี่หนาวมากที่โซลหนาวมาก
้ เออ
มีถึงจะมีแดดแต่
<laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไม่ช่วยอะไรเลย เพราะว่า ดูจมูกหนู <laughs> จมูกหนูแดงหมดแล้ว
<laughs> เออโอเคครับ ถ้าไงเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวเราจะรีบวิ่งกลับโรงแรม
เดี๋ยวถ้าไง ต้องรีบวิ่งกลับเพราะว่าไปเช็คเอาท์ตอนห้าโมง
<laughs> ครับครับฝากอะไร
เดี๋ยวตกเครื่องกัน เดี๋ยวต้องไป
ฝากอะไรถึง
ซื้อของฝากเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆฝากซื้อของเยอะแยะเลย
เอ้ย
แต่ตอนนี้ตังค์ก็ไม่มีแล้ว <laughs> โอเค
<laughs> โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คาซามิดา